สวัสดีครับ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ หัวหน้าบุญประสงค์นวลสาย ปภ.จังหวัดขอนแก่นย้ายไปใหม่ ก่อนหน้านี้เป็นปภ.ที่ศรีสะเกษกำลังทำงานด้วยกันอย่างสนุกในเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน ไปอยู่ขอนแก่นไม่ถึงเดือน เข้าอบรมหลักสูตรนปสคือผู้บริหารระดับสูง ตอนนี้ท่านนอนอยู่ที่อุดรอยู่ที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคม ผมบอกว่าน้องนุ่งผมนี่เคยไปเป็นนายอำเภออยู่ที่นั่นอำเภอประจักษ์ผมก็เคยไปบรรยายที่ประจักษ์พี่น้องคงจะ ได้ยินข่าวเรื่อง อี เอ็ม เมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้วหัวหน้าบุญประสงค์ให้การบ้านให้โจทย์ใหญ่มาเพราะว่าผู้บริหารระดับสูงลงสภาคสนามไปดูหนองหานที่อุดรหนองหานมีอยู่สองหนองหานนะครับถ้าหนองหานสะกดด้วยรอเรือก็จะเป็นหนองหานสกลนครถ้าสะกดด้วยนอหนูก็จะเป็นหนองหานอุดรธานีหนองหานนี่เป็นบึงน้ำที่สวยมากคือมีดอกบัวกลางน้ำดอกไม้กลางน้ำที่ฝรั่งทึ่งฝรั่งชอบแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนองหานวันนี้ผมบอกว่าถ้าจะจบจบอย่างไรจบเพราะว่าเราไปเบียดเบียนธรรมชาติปีที่แล้วผมก็นอนอยู่ที่บ้านดุงนอนอยู่ที่ตำบลวังทองอยู่หน้าป่าคำชะโนดปู่ศรีสุโธที่วังนาคินของปู่ศรีสุโธตอนนี้ก็จบไปพร้อมๆกันเพราะไปเบียดเบียนธรรมชาติผมมองดูการไปใส่กรอบรอบของวังนาคินปู่ศรีสุโธที่บ้านดุงอ่ะแทนที่ผักตบชวามันไหลมาที่ลำประทวนแล้วเวียงออกที่ทุ่งใหญ่แล้วลงแม่น้ำสงครามตอนนี้คล้ายน้ำเน่าเพราะน้ำไม่หมุนเวียนไปตีกรอบไปทำถนนรอบก็เลยเป็นที่เก็บผักตบชวาน้ำโดยธรรมชาติมีอิสระไปตีกรอบเมื่อใดน้ำไม่เคลื่อนที่น้ำนิ่งก็จะกลายเป็นน้ำเน่าก็จะกลายเป็นน้ำเสียน้ำไม่ถูกผ่องถ่ายด้วยระบบธรรมชาติหนองหานนี้คล้ายกันกับวังนาคินปู่ศรีสุโธที่บ้านดุงครับให้ดูหนองหานผมพยายามที่จะค้นข้อมูลว่ากี่ตารางกิโลเมตรกี่ไร่ผมวัดดูโดยรอบโดยรอบๆนี้มีถนนโดยรอบประมาณหกสิบกิโลคดคดงองอรอบเช่นนี้นี่แหละครับการไปตีกรอบไม่ให้น้ำลงอย่างอิสระเพราะพลังธรรมชาติต้องการความเป็นอิสระพลังธรรมชาติต้องการที่จะให้เกิดการขับเคลื่อนให้เกิดการเคลื่อนที่ของมวลน้ำอย่าลืมว่าทุกมวลสารทุกสสารจะมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นน้ำบนดินไม่ว่าจะเป็นอากาศไม่ว่าจะเป็นน้ำในทะเลมีขึ้นมีลงมีกระแสน้ำอุ่นมีกระแสน้ำเย็นเกี่ยวข้องกันทั้งโลกใบนี้ผมเริ่มเห็นปัญหาเพราะว่าเคยไปที่เทศบาลพันดอนเมื่อสามปีที่แล้วก็เห็นปัญหาว่าหนองหานจะเจอวิกฤตเมื่อปีหกสามเพราะอะไรใส่ขอบแล้วเรียบร้อยน้ำที่วิ่งรอบหนองหานไม่สามารถกระโดดเข้าไปอยู่ในหนองหานได้ให้เกิดโมเมนตัมทีนี้พอดู ที่หัวหน้าบุญประสงค์พักอยู่ที่ที่ตำบลนี้แหละครับตำบลตำบลอุ้มชาญภาษาอังกฤษครับไม่รู้ถูกหรือเปล่าดูการตีกรอบของห้วยนี้ชื่อว่าห้วยหลวงนี่ห้วยหลวงนี่ห้วยจระเข้วังน้ำอยู่ตรงนี้โดนปิดตาน้ำไปแล้วครับถามคนเฒ่าคนแก่วังน้ำอยู่ตรงนี้โดนปิดตาน้ำไปแล้วครับทุกสามร้อยเมตรทุกสี่ร้อยเมตรจะมีวังน้ำวังน้ำสิ่งเหล่านี้ให้ถามคนเฒ่าคนแก่ซึ่งเคยไปหัวหาปูหาปลาก่อนการขุดลอกอันนี้ห้วยหลวงอันนี้ห้วยจระเข้มารวมกันลงหนองหานยังมีลำห้วยอื่นๆอีกรอบหนองหานผมไปทางด้านตะวันออกก่อนครับเอาละครับห้วยพรไผ่จบเช่นเดียวกันอย่าลืมว่าห้วยจระเข้ห้วยพรไผ่มันยาวมาจากที่สูงกว่าทางด้านตะวันออกอุดรธานีไปตีกรอบเอาไว้ในพื้นที่อย่างนี้เมื่อฝนตกน้ำจะไหลลงไปชนขอบครับก็ต้องทำคลองวังน้ำก็โดนปิดทำคลองหรือไม่งั้นก็ใส่ท่อระบายน้ำถ้าเคสอย่างนี้ขุดลอกที่ไหนให้บอกว่าแห้งที่นั่นแล้งที่นั่นตาน้ำโดนปิดน้ำบาดาลจะเกิดอะไรขึ้นคนในเขตพื้นที่นี้หลายอำเภอใช้น้ำบาดาลทำการเกษตรใช้น้ำบาดาลในการอุปโภคบริโภคบอกตรงๆครับคุณเจอน้ำเค็มเข้าแล้วคุณเจอน้ำก่อยเข้าแล้วข้าวไม่งามวัชพืชจะเกิดเยอะหนองหานตอนนี้น่าจะมีวัชพืชเต็มแทนที่จะเป็นดอกบัวดอกไม้กลางน้ำที่ฝรั่งทึ่งทั้งโลกห้วยพรไผ่โดนตีกรอบตลอดแนวไม่เหลือนี่คือการบ้านของหัวหน้าบุญประสงค์นวลสายให้ผมจะแก้ยังไงก็ธรรมชาติเขาทำดีแล้วสดใสดีแล้วเราไปทำลายความเป็นธรรมชาติทำลายความเป็นวิทยาศาสตร์สิ่งเหล่านี้ซึ่งผมเรียกว่าวิชาไสยศาสตร์เกิดขึ้นที่ไหนเดือดร้อนที่นั่นถัดลงมาอีกผมไม่อยากลากเส้นหรอกครับนี่ครับไม่มีชื่อโดนตีกรอบด้วยการขุดลอกใส่กรอบเอาไว้ถ้าผมลาก contour ให้ดูเพียงเล็กน้อยก็จะทราบว่าพื้นบ้านมันสูงแถบพวกนี้นะก็จะมีช่องน้ำลงประมาณนี้พอไปโดนตีกรอบปุ๊บนี่จะเห็นว่าพื้นที่เหล่านี้ท่วมหมดครับที่ต่ำกว่าตรงนี้นี่ท่วมหมดครับเหล่านี้เป็นต้นนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นรอบหนองหานเพราะว่าแทนที่จะให้ลำห้วยที่ว่านี้มีวังน้ำปิดตาน้ำอีกแล้วตลอดสายน้ำลงใต้ดินไม่ได้ยังมีลำห้วยอื่นๆอีกมากมายครับผมก็ไล่ไปห้วยนี้เป็นคลองถ้าคลองอย่างนี้คือคลองส่งลมครับคลองเก็บลมครับไม่มีน้ำหรอกครับผมไม่ต้องไปดูผมดูบริบทเหล่านี้ว่าวิกฤตแน่นอนจะแก้ปัญหาอย่างไรนี่คือโจทย์ซึ่งอนุชนรุ่นหลังจะต้องเข้ามาแก้ไขบุกเบิกไม่นะไม่งั้นประเทศไทยจะวิกฤตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นขณะนี้น้ำท่วมภูเขา ที่จังหวัดน่าน สูงเหนือระดับน้ำทะเลตั้งแต่ สี่ร้อย เมตรถึง พัน เมตร มีน้ำท่วมเกิดจากเหตุคล้ายๆกัน น้ำลงใต้ดินไม่ได้อ้าวห้วยตัวนี้มีชื่อห้วยน้ำคองขุดลอกนี่วังน้ำหรืออะไรด้านนี้เขาคือน้ำเข้าทางด้านตะวันตกพลัง recharge อย่าลืมว่าสามลำห้วยแล้วหนึ่ง สอง สามทุกลำห้วย recharge ลงใต้ดินหมดเพราะฉะนั้นหนองหานนี้จะเป็นน้ำที่สวยที่ใสที่สะอาดเป็นน้ำที่ผุดขึ้นแล้วมันออกตรงไหนเดี๋ยวจะเฉลยห้วยน้ำคองห้วยดงแคนนะครับขุดลอกครับไม่เหลือหรอกครับผมจึงบอกหัวหน้าบุญประสงค์ว่าผมพาไปดูที่ตำบลตาโกนวางแผนที่หนองกุดลาดดีชาร์จหนองกุดลาดแล้วให้ชาร์จมาหาที่คลองอีสานเขียวทุกหนึ่งกิโลหัวหน้าคงจำได้พาลูกน้องวางพิกัดตลอดแนวเนี่ยก็ทุกหนึ่งกิโลไปสร้างวังน้ำวังน้ำวังน้ำคือไม่ต้องขุดตลอดแนวไม่มีที่ทิ้งดินไปขุดเอาแค่วังหนึ่งความกว้างเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะยากแต่ก่อนเหล่านี้วังน้ำวังนี้มันกว้างร้อยกว่าเมตรแต่ตอนนี้มันกลายเป็นคลองให้น้ำวิ่งผมไม่ต้องไปดูครับตอนนี้มันน่าจะกว้างเพียงไม่ถึงห้าสิบหกเมตรก็พอสมควรจากร้อยเมตรหายไปครึ่งหนึ่งไปเป็นส่วนนี้ไปเป็นส่วนนี้ผมดูโครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ขุดลอกหนองหนองพันไร่กำลังขุดลอกอยู่ทั่วประเทศวันนี้เหลือไม่ถึงห้าร้อยไร่เพราะขุดลอกจากที่หนึ่งเอาไปถมหนองหนองก็แคบเข้าขุดลอกลำห้วยที่กว้างก็จะลำห้วยก็จะแคบเข้าบางลำห้วยเหลือไม่ถึงสามเมตรมีมากมายครับเราจะเห็นว่าทุกห้วยโดนทำลายด้วยการขุดลอกโดนปิดตาน้ำโดนปิดวังน้ำด้วยการขุดลอกเพราะวังน้ำธรรมชาติออกแบบมาลึกมากกว่าเจ็ดเมตรขึ้นไปตอนนี้วังน้ำเหล่านี้โดนดินมาถมเพราะแบบที่ออกมาถูกกำหนดให้ขุดไม่เกินสี่เมตรปัญหาเกิดขึ้นทั่วประเทศแล้วครับนี่แหละครับซึ่งผมได้ยินพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานสิริปัญโยพูดเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินพูดเรื่องการเก็บน้ำฝนไว้ใต้ดินผมเห็นปัญหาที่มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมกระโดดลงมาศึกษาเรื่องเหล่านี้ปีนี้คือปีที่แปดห้วยน้ำคล้องก็คล้ายๆกันครับจะเห็นว่าลำห้วยที่คดคดงองอถูกออกแบบให้ลัดให้สั้นให้ตรงให้ตื้นน้ำที่ลงในลำห้วยอย่างเช่นห้วยคล้องนะมันเข้าเกียร์ห้าครับเพราะไม่ได้ควงสว่านผมดูนี่นี่วังน้ำนี่วังน้ำ นี่ขุดได้นี่วังน้ำเหล่านี้เป็นต้นคลองห้วยคล้องไล่ลงไปห้วยดงแคนห้วยดงแคนไม่ต่างกันห้วยกองสีไม่ต่างกันสรุปว่าด้านตะวันตกจบด้วยประการทั้งปวงนี้คือทางน้ำออกครับเรามาดูด้านตะวันออกมั่งเริ่มที่ห้วยจระเข้นี่ครับร่องน้ำเก่าครับรู้ยังไงรู้ครับนี่ร่องน้ำเก่าผมลากให้ดูนะครับร่องน้ำเก่าครับถูกขุดลอกถูกขุดลอกวิกฤตครับมรดกของโลกวิกฤตครับนี่ลำห้วยทุ่งนาชาวบ้านบุกรุกหมดแล้วน้ำลงใต้ดินไม่ได้หรอกครับพี่น้องวิกฤตแน่นอนอีกห้วยหนึ่งอยู่ด้านล่างชื่อว่าห้วยไผ่ จานใหญ่ที่มีชื่อใน Google ขุดลอกหมดแล้ววังน้ำมีอยู่ทุกไม่เกินสามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวอุดรเขตรอบๆพื้นที่อำเภอหนองหานอุดรธานีห้วยนาโนห้วยนี้ใหญ่วิกฤตครับมันเป็นคลองสองคือคลองนี่มันกว้างมากดูความกว้างของคลองก่อนหน้านี้ก็เท่านี้ครับเจ็ดสิบประมาณแปดสิบเมตรตอนนี้คืออะไรแยกคลองสองเลนเอาถนนผ่ากลางมีคลองอย่างนี้ก็มีในโลกประเทศไทยถนนตรงกลางนะครับอันนี้ก็ถนนนะครับนี่เลนหนึ่งนะครับตรงนี้อาจจะด้านไปตรงนี้โอ้ยผมปวดหัวนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นคลองนาโนเหล่านี้เป็นต้นก็ด้านตะวันตกเป็นคลองที่สองคลองที่สามไม่มีชื่อโดนบุกรุกไปแล้วเอวังด้วยปากกาลชนีคือเป็นทุ่งนามองเห็นหมดครับคลองที่สี่ก็โดนบุกรุกไปหมดแล้วปัญหาเหล่านี้แหละในอนาคตหนองหานนี้ถ้าไม่แก้ก็คือเลี้ยงควายครับเพราะอะไรจากรถไถครับดินขี้เลนครับตะกอนครับขุดลอกออกมาจากหนองหานก็ได้ภูเขาลูกใหญ่ๆหนึ่งลูกที่เห็นนี่ผมไม่มั่นใจไม่น่าจะเป็นบัวบัวไม่ใช่อย่างนี้น่าจะเป็นผักตบชวาคล้ายๆกับคำชะโนดปู่ศรีสุโธเพราะใส่ขอบแบบเดียวกันเลยแบบนี้แหละครับให้คุณดูพลังน้ำเข้าด้านตะวันตกน้ำเข้าทิศเหนือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ลำห้วยถูกมัดแขนมัดขาไม่ให้รีชาร์จลงใต้ดินแล้วพี่น้องชาวอุดรจะแก้อย่างไรปวดหัวครับเป็นเรื่องใหญ่ครับสิ่งที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้นหลังจากการขุดลอกก็ได้รับผลเช่นนี้แลถ้าวิธีจะแก้ก็บอกหัวหน้าบุญประสงค์ตอนนี้หัวหน้าอยู่ตรงนี้หัวหน้าเอาห้วยแรกก่อนห้วยหลวงห้วยจระเข้นี่ครับมีสองชื่อครับก็ไล่ขึ้นไปสิครับหัวหน้าผมเคยพาทำที่ศรีสะเกษก็ทุกหนึ่งกิโลก็ปักหมุดไปสิครับทำฟื้นวังใหม่เอาตรงสามแยกนี้แหละตรงนี้ดูนะครับนี่แหละน้ำมาชนกันอยู่นี่จัดเลยเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆตรงไหนเหมาะเหมาะมุมหักอย่างนี้ชอบนักใส่เข้าไปใส่เข้าไปหัวหน้าบุญประสงค์เคยวางพิกัดกับร่วมกับลูกน้องแล้วที่คลองอีสานเขียวยังไม่ได้ทำงานเลยหัวหน้ากลับมาก่อนก็อยากจะบอกว่าถ้าจะแก้ก็แก้ถ้าไม่แก้ก็เตรียมใช้น้ำเค็มนาข้าวก็จะหายไปเพราะเกิดน้ำเค็มบัวก็จะหายไปเพราะน้ำไม่ถูกผ่องถ่ายมาอย่างมีพลังทางด้านล่างสรุปให้ฟังอย่างอย่างนี้ว่าผมศึกษาเรื่องน้ำใต้ดินโดยที่ไม่ได้ มีตำราใดๆมาก่อนศึกษาเองหลังจากที่ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานสิปัญโยอันดับแรกศึกษาเรื่องป่าคำชะโนดครับป่าคำชะโนดดูแลผมลากเส้นลำห้วยดูผมวางพิกัดไม่ไม่ทราบว่าจะได้ทำหรือไม่ได้ทำผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเอาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังผมวางพิกัดให้คำชะโนดที่จะแก้อย่างไรนะครับถ้าทั้งที่น้ำผุดตลอดเวลาที่ป่าคำชะโนดประมาณนี้นะครับจะเห็นว่าเห็นรองเท้าบูทแม่น้ำโขงไหมครับไม่แตกต่างกับเชียงรายหรอกครับคล้ายกับเชียงรายเป๊ะเลยรองเท้าบูทพระธาตุผาเงากับรองเท้าบูทของหนองคายนี่หนองคายผมก็ชอบดูแม่น้ำแล้วผมเห็นห้วยหลวงนี่ครับอยู่ในเขตพื้นที่หนองบัวลำพูห้วยหลวงนี้นะครับเขื่อนห้วยหลวงออกนี้อยู่ในพื้นที่นี้คือพื้นที่เมืองเก่าของคนบรรพบุรุษผมครับเมื่อสองร้อยกว่าปีอพยพมาจากเวียงจันทร์ครับมาอยู่ที่ตำบลหนองบัวบานประมาณด้านตะวันออกประมาณมุมนี้แล้วก็มาสร้างหนองบัวลำพูเป็นนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานก็คือหนองบัวลำพูในวันนี้หนองนี้มีนัยยะสำคัญใส่ครอบหรือยังใส่ครอบเมื่อใดพลังก็หมดหนองนี้รับพลังมาจากรองเท้าบูทครับไหลลงรอบหนองพลังจะมหาศาลมากนี่อุดรธานีแล้วมันก็ส่งมาให้หนองหานเห็นไหมครับเวลาธรรมชาติเขาวางมุมหนองหานเป็นน้ำใต้ดินที่ถูกฝากมาจากแม่น้ำโขงแล้วส่งมาให้อันนี้ก็คือลำปาวนะครับลำปาวตลอดสายแล้วก็เมืองดินดำก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์เมืองท่าคันโทมีน้ำผุดครับก่อนหน้านี้หลังจากที่หนองหานหมดพลังไปหนองหานส่งน้ำใต้ดินไม่ได้พี่น้องกาฬสินธุ์ก็จบไม่แตกต่างกันจะเห็นการวางมุมซึ่งผมวางมุมตั้งแต่ห้วยหลวงหนองหานท่าคันโทสหัสขันธ์คือเขื่อนลำปาวมันก็จะยิงออกมาเรื่อยๆลงแม่น้ำโขงประมาณเขตพื้นที่มุกดาหารอย่าลืมว่าทุกมวลสารบนโลกใบนี้มันไม่เคยหยุดนิ่งมีอากาศหยุดนิ่งไหมมีการเคลื่อนที่ของน้ำในต้นไม้ไหมมีการคายออกซิเจนของต้นไม้ไหมมีการคายไดออกไซด์เหล่านี้ไหมหลวงพ่อบอกว่าน้ำไม่เคยหยุดนิ่งทำไมผมคิดได้ชอบดูแผนที่ครับหลายคนจะมอง contour แค่พื้นที่แคบๆแต่ผมมองเป็นระดับมหภาคนี่ประเทศไทยเส้นศูนย์สูตรอยู่ประมาณนี้ข้างบนเป็นอะไรครับดินครับพม่าเฉียงอินเดียจีนเหนือขึ้นไปก็คือรัสเซียคุณกดน้ำลงอย่างไรบนโลกใบนี้น้ำจะเคลื่อนที่ไปหาทะเลไปทางทิศใต้เพราะในระดับชั้นหินอุ้มน้ำที่ลึกลงไปประมาณพันเมตรมันเชื่อมกับทะเลมาโดยตลอดแล้วประเทศไทยก็ล้อมล้อมไปด้วยเกาะโลกใบนี้ก็ล้อมไปด้วยก็คล้ายเกาะรอบล้อมไปด้วยน้ำเค็มอย่าลังเลและสงสัยอ่าวตังเกียไม่ไกลอุดรครับเมื่อสูบน้ำจืดออกจากใต้ดินหมดแล้วอย่าคิดว่าน้ำทะเลจะไม่เข้าสังเกตไหมว่ามีดินยื่น จะมีอ่าวอ่าวตัวนี้แหละครับน้ำเข้านี่ครับหมุนกลิ้งอยู่ตรงนี้แหละครับทั้งวันทั้งคืนถูกเติมด้วยน้ำเค็มดังนั้นให้มองระดับมหภาคว่าถ้าพื้นที่ไหนกินบุญเก่าหมดในอนาคตคุณจะได้ใช้น้ำเค็มฝากพี่น้องชาวอุดรฝากผู้บริหารบ้านเมืองฝากท้องถิ่นชาวอุดรคุณจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องทรัพยากรธรรมชาติที่ฟ้าดินประทานให้เริ่มต้นที่จุดไหนคิดไม่ออกประสานหัวหน้าบุญประสงค์นวลสายซึ่งกำลังอบรมอยู่ในขณะนี้ผมนั่งออกแบบที่บ้านได้หรือเดินทางมาหาผมขอให้พี่น้องชาวอุดรโชคดีขณะนี้น้ำท่วมภูเขาได้ทราบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่าถ้ากลัวน้ำท่วมก็ไปอยู่บนเขาอยู่บนเขาก็ยังมีน้ำท่วมจะเอาอะไรอีกเดือนนี้ก็คือเดือนที่อยู่กลางฤดูฝนกันยาหนักมากภาคกลางเตรียมตัวกันยาตุลาแถบเพชรบุรีเตรียมตัวพฤศจิกาธันวาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์บางสะพานลงไปถึงยะลาปัตตานีก็คือปีใหม่ฝนจะค่อยคล้อยต่ำลงไปเรื่อยๆคือมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ธนาคารน้ำใต้ดินถ้าคิดว่าสิ่งที่ผมพูดคือไสยศาสตร์ก็อย่าเอาไปทำแต่ถ้าบอกว่ามันแก้ได้มันมีกรณีศึกษาให้เห็นก็ช่วยกันเอาไปแก้ไขตอนนี้มันเป็นเรื่องใหม่พี่น้องชาวอุดรหรือพี่น้องชาวไทยอาจจะไม่รู้จักแต่ผมไปที่ไหนไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวังสวัสดีครับ